สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า วันนี้จะเข้าสวนแต่เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำขนมเค้กไว้ให้พี่หมื่นก่อน พอดีซื้อผลไม้มา ซื้อผลไม้มาว่าจะ เอามาตำเนาะ แต่ แฟนยายก็บอกว่าให้ทำขนมให้เขาหน่อย ก็เลยเดี๋ยวจะแบ่งทำขนมให้เขาหน่อย ขนมเนี้ย อันนี้จะทำอันนี้นะ นี่ แผ่นนี้ วันก่อนยายทำแผ่นนี้ อันนี้มันมีมันมีสามชิ้นนะทั้งหมดมีสามชิ้น ถ้าถ้าเราเหลือเราก็เอาไปแช่ช่องฟิตไว้ได้นะ แผ่นแผ่นขนมน่ะ ปกติคน ข้างบ้านเขาซื้อมาทำไม่หมดเขาก็เพราะว่ามันต้องสามชิ้นเนาะ บางทีมันก็มีวันหมดอายุ ยายคนวุ้นอยู่ จะทำสองชั้นนี่ คนคนให้มัน ละลายแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปแช่แช่เย็นไว้ให้มันแข็งเนาะวุ้น คนวุ้นก่อนค่อยจะมาทำอันนี้ นะมีแค่นี้แหละผลไม้ มีบลูเบอรี่กับสตรอเบอรี่พอดียายซื้อมาว่าจะตำกินแต่ตำก็คงไม่หมดหรอกเดี๋ยวยายจะตำไส้แอปเปิลเยอะๆเพราะว่ามีแอปเปิลเขียวๆมาด้วย ขอคนวุ้นก่อนนะ มา นี่ยังทำไม่ได้ต้องรอให้ ต้องรอให้ ให้วุ้น รอให้วุ้น อันนี้เขาก็ทำมาเป็นแผ่นอย่างนี้แหละอันหนึ่งแต่เขาจะตัด ตัดเป็นสามแผ่น ทำไงดีเนาะ มันต้องรอให้ นี่ ทำไมมันไม่เสมอกันอ่ะ เอาก่อนนะ เห็นไหมแบบนี้ยายเคยเล่าให้ฟังแล้วแบบนี้มัน มันยึดข้างได้ ได้ได้ดีกว่าแบบนั้น เวลาเราเทวุ้นไปมันก็ไม่ไม่หลุดออกข้างนะ <coughs> วันนี้ยายไม่มีไอ้ ไอ้ <laughs> อะไรกันไอ้ขาวๆนั่น <laughs> เขาเรียกอะไรนะ เอ้ย สีขาวๆน่ะ <laughs> โอ้ยเรียกไม่ถูกอีกแล้วเลย <laughs> ลืมอีกแล้ว ยายไม่มียายจะเอาโยเกิร์ตใส่อีกนะโยเกิร์ตโยเกิร์ตผสมกับวุ้นแล้วก็มาเท แล้วก็เอานี้มาใส่ข้างบนแล้วก็ใส่ผลไม้เดี๋ยวทำให้ดูรอแป๊บหนึ่งรอให้โยเกิร์ตเย็นก่อน มา ได้แล้ว ยายเอาโยเกิร์ตโยเกิร์ตมาผสมกับวุ้น เนาะ พอเราไม่มีไอ ไม่มีอันขาวๆ <laughs> อันขาวๆมันคืออะไรเนาะอันขาวๆคิดไม่ออก วิปปิ้งครีมป่ะ นึกชื่อไม่ออกคิดเอาเองแล้วกันเนาะ โอ้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาตรงนี้มาใส่ เอายังไงดี อืม นะคะ ที่เหลือนี่ก็เอาไว้ทำชั้นเดียวก็ได้ เนาะทีนี้เราก็มาเรียง เรียงสตรอเบอรี่กันนะคะ ทำแบบไหนก็ทำไปเรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของยายต๊ะ เดี๋ยวยายขอเรียงก่อนแป๊บแป๊บแป๊บเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอเอาวุ้นเดี๋ยวรอเอาวุ้นมาเทนะคะ นี่พอดีผลไม้มันมีน้อยเนาะผลไม้มันมีน้อย อันนั้นยายเอาไว้ตำ ตำกิน ผลไม้มีน้อยอะไรมาใส่เคยเห็นไหมไม่มีใครมั่วเท่ายาย มะเขือเทศ <laughs> มะเขือเทศมาใส่แทน <laughs> เนาะจะมาดูกันเดี๋ยว ให้วุ้นให้วุ้นมัน อืมแซ่บๆให้วุ้นมันแข็งก่อนมาเทรัวใส่ข้างบนเดี๋ยวก็มากินกันเอาวุ้นมาเทใส่แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวค่อยมา ตัดเค้กกัน มาวุ้นได้แล้วนะคะ วันนี้ยายเอาวุ้นรส รสมะนาว นี่นะคะรสมะนาว วันนี้จะเอาสีขาว ทำไมถึงชาวุ้น <laughs> ตอนคนวุ้นตอนคนวุ้นยายลืม ยายลืม ยายลืมใส่น้ำตาล <laughs> คนไปคนไปจนเอาวุ้นจนวุ้นจะแข็งแล้วเอามาชิมโอ้ยลืมใส่น้ำตาลในวุ้น นะ นี่ เห็นไหมชุดนี้วุ้นสีนี้ วุ้นสีนี้มันก็จะเห็นสวยหน่อย นะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะเนี่ยพอวุ้นสีนี้มันก็จะเป็นสี มันก็จะคล้ายสีขาวมันก็จะเห็น ผลไม้ จับจับสวยๆ พอดีเลย ชุดนี้ เดี๋ยวมาดูกันตอนมัน มันเย็นเนาะ เดี๋ยวยายไปแช่เย็นไว้ก่อนเดี๋ยวมาชิมกัน วันนี้ไม่มีอันขาวๆไม่มีวิปปิ้งเราก็ มีโยเกิร์ตอยู่แล้วข้างล่างเนาะ นี่นะคะ วุ้นยายต๊ะไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร <laughs> ทำไมไม่มีใครเหมือน <laughs> วุ้นวุ้นมะเขือเทศ <laughs> ไอ้ขนมไอ้ขนมเค้กมะเขือเทศ <laughs> เคยกินกันไหมเค้กมะเขือเทศเดี๋ยวมากินกันนะคะ นี่ ทีนี้ก็เอาไปใส่ตู้เย็นนะคะแล้วก็มาชิมกัน เป็นยังไงมั่งเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวมาพาชิมนะคะ ชิมไปมันจะเป็นยังไงมั่ง <laughs> มา ได้แล้วพอดี <laughs> ยายมาจากสวน มาจากสวนไร่สดเสร็จเลยไปแกะเค้กก่อน เดี๋ยวจะไปทำต่อ ให้พี่หมื่นกินกับกาแฟกาแฟ นะโอ้ยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า <laughs> ยายตั้งกล้องหลังนะคะแสงมันไม่ค่อยให้มันมืด ยายก็เลยตั้งกล้องหลังไหนล่ะมัน โอ้ย นี่ ไม่รู้ว่ายังไงนะกล้องหลังมองบ่เห็นเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โห เสียดายเสียดายเดี๋ยวขอ ทำการ <laughs> เสียดายเสียดาย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ นี่นะคะจะเป็นแบบเนี้ย เป็นตาแซ่บเนาะ ถ้าซื้อเขาก็หลายตังค์นะคะเนี่ยนะหลายร้อยนะ ตัดเค้กกันนะคะ พี่เหมือนอาบน้ำอยู่ <laughs> ยายตัดผมให้ ตัดผมเสร็จ ก็ไปอาบน้ำ อืม <laughs> เค้กมะเขือเทศ เคยกินกันหรือเปล่าเพื่อนๆ ซื้อเขาชิ้นเนี่ยนะ เกือบสี่สิบบาทนะ อืม ทารันทันทันเดี๋ยวมาชิมกันนะคะโอ้ย เดี๋ยวยายจะเอามาโชว์หน่อย นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม เดี๋ยวมากินกันจะแซ่บขนาดไหน มา แทนแทนแทน ทารันแทนแทน ไม่มีไอ <laughs> ไม่มีไอขาวๆใส่นะ มีโยเกิร์ตแล้วไม่เป็นไร โยเกิร์ตแล้ว อือหือ อร่อย ง่ายๆ ไม่ต้องซื้อ พี่นี่ไม่ได้ทำเค้กรูบับเนาะ ดูก่อนดูก่อน ทำไมไปเก็บมาตำกินหมดก็เดี๋ยวจะทำเค้กรูบับ อือหือ แค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงคิดถึง